เปิดใจให้ขี่เราแน่บ่แม่เด้อคนละเปิดใจเด้อนะก็ งวดนี้ ปู่คัดคนครับผมพูดคำแรกขึ้นเลยปู่คัดคนอีหลีทำให้เห็นจริงได้รู้จริงว่าคัดคนจริงๆอย่างที่ผมบอก งวดที่มันดังๆอ่ะ คนมาเพราะกระแสก็เยอะคนไม่ศรัทธาก็เยอะผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นเองทีนี้งวด ที่ผ่านมาเช่น16พฤศจิกาเนี่ย ปู่ให้เขาแค่รูดศูนย์แล้วก็กลับหัวงวดนี้ผมเลยขอตรงๆคนกับมาเมียนว่างวดนี้ปู่มึงคัดคนอีกไหมก็คัดคนครับผมเลยบอกว่าพี่ ปู่คัดคนนะครับคนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้งวดนี้พี่อย่าตาม เขาก็มาเมียนว่าไม่ตามหรอกเพราะหมดเยอะกูไม่เชื่อมึงแล้วพี่อย่าตามเดี๋ยวเรารู้กัน ปรากฏว่าเพราะเราว่าตามครับ91เต็มๆ9บน9ล่างซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9เนี่ยปู่คัดคนคือประจักษ์เลยว่า มันก็มาเม้นอีกว่าฟุกอ่ะแล้วแต่สิคิดเลยตาผมก็ฝากไว้ว่าบ่เชื่อบ่ศรัทธาอย่าตามครับแม่นตามไปปู่ก็บ่ให้คนยังเจ้าดอกนะครับอันนี้เป็น และก็ได้พิสูจน์แล้วถ้านับไป11งวดเราเข้าไปทั้ง10นะหลุดแค่งวดที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วงวดเมื่อกี้ก็91นี่เป็นตัวที่ผมชอบบักกุ้งเน่าเฮากับผ้าไปให้แล้วพบตรฟันเห็นงูแยกงูในงูหน่อย มีอันกับง่อยกับ19791เขายังบอกอยู่บนล่างเลยนะคลิปนั้นช่องพี่อ๋อเนาะผมไปดูเมื่อคืนดูช่องไหนนี่แหละ นั่นแหละครับกะ วันนี้ก็สำเร็จปู่ได้คัดคนผมบอกแล้วผมบอกอยู่ตั้งแต่งวดก่อนแล้วว่า งวดนี้ปู่ได้คัดคน ถ้าเหลือแต่คนที่ศรัทธาคนที่ไม่ถูกหวยก็มาเดี๋ยวปู่จะให้เองคือจัง8งวดที่ผ่านมาที่มันบ่ดัง คนก็ท้าทายว่าอุ้ย มึงคัดคนยังดูแท้เป็นยังไงล่ะครับบัดนี้เต็มๆครับ พอคัดแล้วงวดนี้มันก็สิดังอีกดังอีกคนท้าทายหลายเฮากับเบาๆบัดนี้เฮาก็เบาๆเฮาก็จะรอจังหวะที่ปู่เราคัดอีหลี แต่ว่าผมก็ขอให้ปู่มาอีก ทำมาอีกพี่น้องจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่ครับ โอ้เจ็บคออะไรผมมีอย่างในเสียงมามีนะครับ
ดีใจหลายเมื่อวานเจ็บคอแล้วบ่อาจารย์
ดีใจหลายครับแล้วก็ 9เรามาบนล่างเลยแล้วก็เป็น91เป็นตัวที่ผมชอบ
อาจารย์บอกว่าขอให้ล่างมาก่อนเด้อปู่
ผมก็พูดทุกคลิป ล่างมาก่อนนะปูเด้อบางคนมาเม้นว่าแม่นหลังหวยออกหัวหาแต่น้ำมาบอกเนาะ
ค่ะ
ไม่ดูคลิปเราเนาะ
ไม่ดูคลิปนะครับ
ปล่อยตั้งแต่วันแรก
บัตรตอนเลขเขาบ่เขาโอ้โห มาเต็มเลยเนี่ยมาดาผมงวดนี้มาดาเนี่ยเด้อมันบ่ชินแหมครับพี่น้อง มันไม่ชินงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ด่าผมตอนแรกผมก็ทำใจว่าได้หลังๆผมพูดสึกดีป่ะ คนด่ากะบ่ยังถือว่าเป็นเรื่องเป็นบททดสอบ งวดนี้ คนที่เคยเม่นแค่ผมมาคันมาอยู่มาในเรื่องงวดเขาก็มาขอบคุณมาชมผมนำว่าแม่นงวดรุดน่ะล้อซ้ำอย่างเดียวคือยังบอกล่ะ
เวลาเขาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
ปู่คัดคน ก่อนเลขจะออกมือนึงมาเม่นผมงวดนี้ปู่คัดคนอีกไหมล่ะอ้างอีกไหมก็อ้างว่าล่ะบัดนี้ก็เข้าครับนี่แหละคัดคนว่าถ้าเจ้าอย่าสื่อถือทุกงวดครับผมบอกซื่อๆซะ อาจจะถือก็ได้หรืออาจจะผิดก็ได้เพราะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหน
ค่ะ
นะครับเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าแค่นั้นนะครับเรื่องเลขมีเข้ามีหลุดชอบก็ตาม ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะนะครับเนาะก็การด่ากันนี่ก็ถือว่าเสมอกันแล้วหายกันเจ้าไปซะให้จบลงไปตรงนี้ครับ งวดนี้ได้คำด่ามาใหม่คือไอ้แม่นหลังหวยออก
หลังจากที่หวยออกแล้วอาจารย์ได้
มาอีกแล้ว ทำไมคอมเมนต์เอาคอมเมนต์แบบ
พูดไว้ว่าจะบนว่าอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็บนก็จะมีแห่แก้บนนะแห่แก้บนแล้วก็แก้บนส่วนตัวก็เป็นลากลำโพงของเรา
ครับ
กับทีมงานเราแค่นั้นที่ลากปั๊บ ตามสเต็ปนะครับส่วนผลไม้9อย่าง4ชุดเดี๋ยวให้คนไปซื้อก่อนนะครับ พอซื้อแล้วผมก็สิขอ อนุญาตไปจุดธูปคนเดียวแหละจังสิมายกมือแกแดแกแดให้ครับ แล้วก็บนใหญ่เนี่ยเรากำลังประชุมกันว่าจะเอาวันไหนหรือว่า เดี๋ยวที่ถามปูว่าปูสิเอาบ่เพราะว่าปูสิรู้สึกว่าวุ่นวายบ่หรือว่าปูสิเอาจังสิครับ
แสดงว่าอาจารย์ต้องถามปูเบื้องต้น
แม่นเดี๋ยวมันมาเข้าฝันดอกครับ
หาคำตอบนะคะเนาะ
เข้าฝันแล้วก็จะแปลฝันออกนะครับแต่ว่ากันมาปุ๊บกะวันนี้เราจะจัดระบบดีกว่าเดิมอาจจะแห่แค่ตรงนี้ไปนี่เดี๋ยวผมไปขี่มาคนเดียวจากหน้าอำเภอแบบนี้จะสะดวกกว่าผมว่าจะได้แบบ
อย่างบ่เมื่อย
ที่เดียวเลยเนาะ
แม่นที่เดียวเราก็มาขึ้นถ่ายญี่ปุ่นโลดจังสิครับแล้วก็จะย่างมากราบปูเพราะเขาขวางถนนชาวบ้านมัน
เขามามวนซื่อๆเลยบอก
ใช่ใช่
รบกวนการจราจรครับ
แต่มันก็ดู อลังการ
แต่ดูร่างกายเดี๋ยวอาจจะเดินสักนิดหน่อยก็ได้ครับเพื่อบึ้มนะครับ
ค่ะ อาจารย์หลายหลายงวดที่ผ่านมาเจ๊ตังเคยมาถ่ายอาจารย์ตั้งหลายคลิปหลายครั้งแต่อาจารย์ไม่เคยฝันแล้วอาจารย์มาฝันเนี่ย
งวดนี้ฝัน
3 งวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เราอยู่งวดนี้
ฝันเยอะมาก
ฝันเห็นบักกุ้งก้อนไหมมาล่ะกะกุ้งเน่าเก้านึง
ค่ะ
แล้วก็มาฝันเห็นผบ.ตร.ก็เก้านึงฝันเห็นงูใหญ่งูหน่อยมาเฮียนแม่ก็เฮาตี 91 97
เข้าทุกตัว เข้าทุกตัว
สมัยก่อนไม่เคยฝันแต่เท่าที่ฝันนี่มี3
ครับ
งวดแล้วเนาะอาจารย์
ครับ ตามงวดแล้วก็ฝันแล้วก็แต่เราก็ไม่พยายามไม่ตีไปเลขอื่นเราตีเข้าแต่เลขเรา แล้วก็มายืนยันอีกก็คือว่า ฝันเห็นผบ.ตร.ล่ะ 91เราไปที่นี่จุดธูปก็ได้519
ค่ะ มั่นใจไหม
แม่งมั่นใจเลยบัดนี้เอ้ยผมกับลอตเตอรี่75ใบอ่ะคนเดียว
เต็มเต็มเลย
เต็มๆครับ
แสดงว่า
ผู้ให้ตรงๆ
ต่อไปนี้ก็คือถ้าอาจารย์ฝันอะไรท่านผู้ชมต้องจับจุดด้วยเนาะท่านผู้ชม
ใช่ครับจับจุดให้ได้ อ่ะเอามาเฮ็ดก่อนก็ได้ครับมาเพื่อนถามเอากระทายไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
เนาะ เอามา คือมาแล้วเนาะวันนี้นะคะสวัสดีสวัสดี
เออเจ๊
สาธุ
จ้า
สวัสดีค่ะเจ๊อ๋อเจ๊
ครับยินดีด้วยนะ
อาจารย์ได้
ตั้งจำหนูได้ใช่ไหมคะ
ได้เยอะไหมครับ
ได้ค่ะได้20,000ค่ะค่ะ
โอ้
โอ้
นะครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะ
วันนี้มีแต่คนได้
ค่ะ
คะ
เหรอครับ
ไม่ถูกแต่หมา
ค่ะ
ไม่ดุแต่ขอนไม้
ไม่
เออถ้ากะขอ
ขอนไม้ ขอนปลา
ให้ได้มาเปิดร้านคิ้วที่อำเภอนามนนะคะ
ส
โอ้
จากตอนนี้
าธุครับเดี๋ยว
จะมาเปิดร้านที่นา
เปิดร้านตรงไหนครับร้าน
ผม
เปิดร้าน
อะไรนะ
ไปเฮ็ดน้ำ
สักคิ้วตอนนี้อยู่ใน
เฮ้ยเฮ้ยพี่อ๋อ
จะให้
อ่ะ
ไปทำ
เมียคนไหนไปสั่ง
เอ่
อ๋อร้านสัก
อ เลยซีเจตอนนี้กำลัง renovate ร้านแล้วค่ะก็เลยมาขอพรปูยา
อ๋อ ข้างข้างข้าง ข้าง
ได้มาอยู่ไกลปูไกลญาเนาะได้มีโชคมี
อืม
โอ้เจ๊ตังจะได้ไปซักคิวเด้อผู้ใดอยากไป
ลาภสาธุครับ
ข้าง
น้ำบ่จ้า
ข้าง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 ซีเจใช่
<laughs> พลอยเบาด้วยค่ะพลอยเบาฝาก
พี่
ไหมครับ
ไว้ค่ะ
อ๋อจะฝากเด็กไปอยู่
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
เมียเด้อเมีย
ฝากนะคะอัน
ไปเลยเราราคาพิเศษแอดมิน
นะมะโต
ย้ายแบบนี้
มีโชค
โอ้คนนามนนี่เอง
เจอกัน
หนูมาจากอุดรค่ะ
มาจากอุดรไม่ได้อยู่น้ำมนต์นะ
หนูมาจากอุดร เมื่อที่4กับ4 6นี่ก็ได้กับอาจารย์
มาหาแฟนอยู่อุดรเหรอ
อ๋อแล้วก็มาเว้น
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็กลับมานี่แหละเห็นไหมที่เขาได้งวด44แล้วงวดที่9เราหลุด
แม่นค่ะ
ที่เขาก็ไม่ได้หยุดตามที่เขาก็ยังเชื่อและศรัทธามาไหว้เหมือนเดิม
แม่นค่ะ
งวดที่ 0 ล้านเปอร์เซ็นต์เราก็สิเหมือนหลายคือผมนี่แหละ
แม่นค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าอย่างคือ
ก็ว่าเป็นหยังค่ะเพราะว่ามันก็มีขึ้นมีลงเนาะค่ะ
ครับมีเขามีหลุด
คือจังจังหวะชีวิตเฮานี่ล่ะก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายเนาะค่ะ
ครับ ครับ
งวดนี้เอาขึ้นบอก
มานี่
เพิ่นก็ได้ขึ้นค่ะได้ขึ้น
งวดนี้ได้คืนแล้วคือยังผมว่าล่ะปู
แล้ว
สบายชิวๆนะคะ
ขาดคน เห็นบ่นี่ปูอยากให้คนยังสีได้เพื่อนมาถือเพื่อนก็เหมือนหลายได้งวด0
ค่ะ ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เพื่อนบ่เคยได้ผมเลยเพื่อนมีแต่ว่าดวงเฮา
แม่นค่ะ
อาจจะมาขั้นใดเพื่อนก็ยังตามจนสุดล่ะนี่ปูขาดคนเหลือเราก็ได้เลยแบบนี้นั่นล่ะปูขาดคนแต่ว่าคนที่
แม่นค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ศรัทธาบ่จริงหรือว่าใจบ่จริงนี่งวดนั้นหลุดปั๊บหนีเลยล่ะก็ด่าผมพร้อมบ่มาไหวแต่นี่คือคนที่จะได้ครับคนจังซี่ล่ะปูสิให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาธุนำ
ค่ะ
ส
เด้อ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
าธุครับสาธุครับ
เน้นย้ำตัวเลข
ย้ำตัวเลขหน่อยนิดนึง
ครับได้ครับเดี๋ยวผมเป่าอีกจะคนกันเด้อ
อันนี้ค้าขายเนาะอาจารย์
ผมว่าอันนี้ใกล้เหมือนแต่ได้นี่นะ
ค่ะ
มาพี่เด้อ
เสื้อกับบูซ่า
โอ้
นำคือนำอาจารย์มาตั้งแต่งวด30อายุอาจารย์ 30 งวด 30แล้วก็มา
อ๋อแต่งวดที่2นั่นน่ะ ครับ 16 กรกฎาคม
12ก็ถือแล้วก็ 02ก็ถือ
12 46 ครับ 02แล้วก็46
4 46ก็ได้220 ใต้ดินงวด
ครับอ๋อ
00น่ะก็ถือหมดหลายใต้ลอตเตอรี่กับใต้ดินก็หมดหลายแต่ว่าไม่เสียใจนะ
ครับ อ่า
บางพี่น้องว่าเจ็บหนักบ่ ได้เจ็บหนักบ่ได้เสียใจค่ะเพราะว่าเฮาถึงมาน้ำเพิ่นหลายงวดแล้ว
ครับ ครับ
ปูกับธรรมดามันก็มีหลุดมีเข่าก็บางสิ่งก็ว่าบ่ได้เจ็บบ่ได้เสียใจหยังบัดนี้ก็เลยว่าพาไปแน่อาจารย์น็อตอยู่ไสน้อหลานว่า
ครับ ครับ ครับ
พาไปก็ได้อันมีน้ำมันให้ไปพาไปแน่
ครับ
คอยนะสารหลักกิโลละแท่งเบิ่งก็บ่คือบ่เข้าจักงวดแล้วมัก
ครับ
เสื้อบ่ปูอาจารย์น็อต
ครับ
โทรศัพท์ดู YouTube บ่ได้เป็นงวดบางหันน่ะบ่ได้เบิ่งอาจารย์ไลฟ์สดเลยบ่ได้ไปเมื่อวันที่30ไปขอหลานว่าคันอาจารย์ไลฟ์สดบอกหวยเฮาอีก
ครับ ครับ
ห้องป้าไปฟังอาจารย์ได้เด้
อืม
กลับจากนั้นมาโทรศัพท์ดูได้ตลอดทุกตอนนี้
ครับ อืม
ยังเบิ่งได้อยู่ก็ยังอุ้ย
ครับ
โอ้ขอพรจากปู่
ปูจ้าปูศักดิ์สิทธิ์แห่งจะโทรศัพท์บ่ได้ไปซ่อมเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
เรียกว่าอุ้ยเสือ
ปู่มันก็ให้เนาะครับเนาะ
งวดนี้ก็ได้ ใต้ดินกับ300ลอตเตอรี่ไปเอานาอันนี้ยังก็ ตลาดอันอำเภอสมเด็จอันอำเภอแม่นอันโตลุงได้2 ใบเลย
ครับ อ๋อ
เมื่อเฮือนก็เลยเอา ไปเก็บบักท่านหมู่บ้านเนาะหลานโทรบอกนี่เลขอาจารย์เขาบอกว่า
อ่า
โทรศัพท์แบตหมดพอดีโทรมาอย่างเนาะแบตโทรศัพท์หมดพอดี
มันโทรมาอย่างดีโอ้ เอากับว่าหูหวานดอกหยังมาเนี่ย
บัดนี้เลขอาจารย์เขาได้มีหลาน คอยกับเป็นนักเอาอันหนึ่งเข้าอาจารย์เนาะนอกนั้นเอาตัวละเท่าหนึ่งได้ค่ะ
ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าสองงวดมันบ่เข้าเนาะก็เลยบ่เป็นหยังบ่ได้เสียใจ
ครับแมน ครับ ครับ
แต่ทั้งแบบตอนงวด02อันเบิ่งไลฟ์สดอาจารย์กินข้าวกับสามีอาสามีว่าไปเบิ่งอีหยังจักเพิ่นเว้าอีหยังเนาะเพิ่นเว้าทั้งหัวทั้งเว้าพอ02ออกปึ๊บเอาเงินให้ไปเสียเจ้าพนักงานธกส 3,000 งวดมื้อนี้
อ๋อ
พ่อเจ้าอย่าหายก็เด้อข่อยว่าสิลงไปขายของหมู่ข่อยชวนมาอีกแล้ว ชวนมานะข่อยจะได้พาหมู่ไปเนาะกับป้า
ครับ
เอาเงินให้หมดเลย บ่ต้องให้ข่อยว่าสิ
ค่ะ ได้เงินยิ้มเลยบ่จ้า
ข่อยว่า ข่อยว่าข่อยสิไปหาอาจารย์หาปู่อีกบ่ต้องไปว่าข่อยเด้อพ่อ
ครับ ครับ
ให้ ก็มาอยากมาผู้เดียวกันไปบ่มาข่อยก็มา
ผ้าไหมเด้อผ้าไหมเด้อผ้าไหม
ครับ
ไปบ่มาจ้ะ
ศรัทธา ศรัทธาอาจารย์เพราะว่าอยู่บ้านน่ะสวดมนต์นำซุมื้อ
มันคุณแม่คนนี้บ่ที่อันกล้องตามมาว่าสิกล้องให้
แม่นค่ะ
ผ้าไหมนั่นน่ะ
อาจารย์
เลยว่า
ผ้าแพรวา
บ่ถือกันรางวัลใหญ่เนาะสิเอามาผูกแอร์ให้อาจารย์เดี๋ยวว่าท่ออยู่ตอนนี้มันทันได้แล้ว
ผ้าไหมแพรวาน่ะ
ครับ
เฮ็ดผ้าไปว่าท่ออยู่
แพงไหนราคาเนาะ
ก็บ่แพงคันพอใจก็สิมาผูกให้อาจารย์น็อต
ครับ
ใหม่ๆที่แม่ทายมาก
30,000 นะพื้นนั่น
งวดวันที่ 16กันเนาะ
กองข้อมาน่ะ
ครับ
งวดวันที่16กันเนาะ
ครับ
มาตลอดเนี่ยเพราะว่าบ่ได้สัมผัสอาจารย์คือจังซี่เพราะว่ามีแต่ป้าตอนนี้ป้าสองคนออกไปถ่ายอยู่รถกับป้ามาจ้า
ครับ
จ้า
อยากคุยกับอาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันเฮาแบบ ศรัทธาปู่แน่
ครับ ครับ
บ่ได้บ่เชื่อแต่บ่ได้ลบ